เรื่องย่อละครเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว EP ที่ 16 ออกอากาศวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 ความจริงเรื่องแม่ยังไม่ตายแต่คือราตรี ที่รับบทโดยเฟรช อริศรา น้าคนสนิทที่อยู่ใกล้ตัวมาตลอด ทำให้นับดาวที่รับบทโดยมิ้นท์ รัญชน์รวี ตั้งรับไม่ทัน และเลือกที่จะเดินออกมาเพื่อหาคำตอบของความรู้สึก แต่ยังคงค้างคาในใจ โดยมีคิมหันต์ที่รับบทโดยริว วชิรวิชญ์คอยอยู่เคียงข้างไม่ห่าง ทั้งสองใช้เวลาร่วมกันท่ามกลางบรรยากาศแสนอบอุ่นริมทะเล ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้นับดาวเริ่มมองเห็นแสงสว่างบางอย่างในใจของตนเอง ทางด้านมิรันตีรู้สึกผิดที่ปิดบังลูกและตัดสินใจจะแก้ปัญหาเรื่องที่ผ่านมา แต่กลับถูกเตชิตที่รับบทโดยวิลลี่ แมคอินทอช สงสัยและส่งยศที่รับบทโดยเพทาย ภูริตมาตามสืบ ทำให้ชีวิตของมิรันตีตกอยู่ในอันตรายอีกครั้ง ติดตามรับชมละครเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus